ถ้าแฟนขอลดสถานะมีโอกาสจะกลับมาเป็นแฟนกันไหมคะ มีโอกาสครับ เขาขอลดสถานะหมายความอะไรครับ หมายความว่าเขาขอเลิกครับ เพราะเนี่ยไอการที่คนจะกลับมารักคุณมากขึ้น กลับมาขอโอกาสขอสถานะมากขึ้นหนึ่งคุณต้องทำให้เขาคิดผิดที่ทิ้งคุณไป การทำให้คนรู้สึกว่าเขาคิดผิดมีอะไรบ้าง พัฒนาชีวิตของตัวเองก่อนสองครับทำให้เขาเสียดาย การทำให้คนเสียดายมีอะไรบ้าง หยุดวิ่งไล่ล่า หยุดวิ่งไล่ตามสามกรุณาอย่าทำ no contact no contact คืออะไรครับ คือการแสร้งหายเงียบ ไม่โพสโซเชียลมีเดียไม่ทักไปไม่อะไรทั้งสิ้น คือทำเสมือนว่าให้อีกฝ่ายมันเห็นว่าเราเนี่ยไม่ได้มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ มันจะได้คิดถึงนะครับ หลายคนก็ไปทำ no contact ปรากฏว่ามันไม่เป็นดังที่เราคิดอะครับ เราคิดว่าถ้าเราแกล้งหายไปเดี๋ยวเขาจะรักเปล่านะครับ พอคุณหายไปอีกฝ่ายมันเลยตัดใจจากคุณ แล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ หลายคนคิดว่าหายไปมันจะรักก็ไอตอนที่อยู่ด้วยกันนอนใกล้ๆกันคุณหายใจมันยังหาว่าเพี้ยนเลยหายใจไม่ตรงคีย์บ้างอะไรบ้าง แล้ววันนี้คุณหายไปคุณคิดว่าเขาจะรักคุณมากขึ้น ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ครับ นั่นคือเรื่องของ no contact 4ครับ อย่าเป็นคนง่ายเกินไปสำหรับเขาหลังจากนี้ หลายคนเนี่ยเลือกที่จะอะไรครับเขาโทรที่เธอเนี่ยมาหาฉันหน่อยเนี่ยคุณไปเองเลยครับ ไปหาเขาถึงที่ บางคนง่ายครับเขาขออะไรก็ตามแต่ให้หมดเลย สิ่งที่คนอยากได้จากตัวของคุณคือคุณค่า คนไม่ได้อยากได้สิ่งที่เราพยายามทำตัวให้มันดูไร้ค่าครับ เรื่องนี้ไปทบทวนในคอร์สสั่งรักนะครับ จริงๆแล้วเรื่องนี้ครูคมสอนมากกว่า 20 EP ในคอร์สสั่งรักนะครับ เพราะอะไรครับ คุณต้องมีวิธีการบิ้วคุณค่าของตัวเอง ไม่ใช่ไปวิ่งไล่ตามเขา สิ่งที่คุณต้องเช็คคือชีวิตของตัวคุณเองครับ จริงๆแล้วครูคมมี 10 วิธีพัฒนาตัวเองให้น่าสนใจ โดยที่ไม่ต้องวิ่งไล่ล่าครับ แล้วเขาจะวิ่งไล่ล่าคุณเองครับนะคุณจะเอาแบบไหนคุณต้องวิ่งไล่ล่าเขาขอโอกาสจากเขา หรือจะให้เขาวิ่งไล่ล่าคุณ และขอโอกาสจากคุณครับ ใครอยากได้ 10 วิธีพัฒนาตัวเองให้น่าสนใจ ให้พิมพ์รหัสครูคมห่วงใยครับ เดี๋ยวบอทจะส่งเข้าไปให้คุณในแชท
วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ แล้วเลือกคุณคนเดียว เรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับ ให้เขาเลือกเราคนเดียวครับ วิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับ และในนั้นให้มีแต่คุณครับ ราคาเต็มครับ 7,590 บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขัง คุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียว โฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้ 990 บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง 7 ท่านสุดท้ายเท่านั้น คุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ LINE แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ